ครับผมก็พบกับคันต่อไปนะครับ วันนี้มาเจอคันที่2เจอพี่ใหญ่นะครับ เป็น Suzuki Hayabusa 1300 หรือว่า GSX 1300 นะครับ ปี 2002 เลยคันนี้ คันนี้เป็นสเปคเมกานะครับ เพราะว่าดูง่ายๆคือไม่ใช่กุญแจ shift นะครับ ถ้ากุญแจ shift จะเป็นสเปคยุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของแต่งนะผมไล่รายละเอียดของแต่งนะ ของแต่งก็ พอประมาณมือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับ ท่อแต่งท่อสูตรแต่งแล้วก็เกียร์โยงแต่งนะครับ มีเบาะคนซ้อนให้นะคันนี้ ครอบท้ายนี่ครอบโซ่กันดีดเป็นคาร์บอนนะครับหม้อน้ำพวกนี้เป็นมีเนียมเรียบร้อยหมดแล้ว รถคันนี้จะออก standard เดิมๆนะครับ สีก็เก็บมาใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยๆยังใสอยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ โอเคครับ ระบบไฟออกหมดนะครับ อันนี้คือติดหมดนะครับ ไฟเลี้ยว โอเคครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ผมเปิดอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ เอาราคานี้ไปเลยถูกๆ 75,000 เท่านั้น ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยฮายาบุสะถูกกว่า CB นะครับ 75,000 ประมาณนี้คันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่องNUISPEEDBIKEนะครับ คันนี้ 75,000 เอาไปเลย ราคาโปรโมชั่นนะครับ ถ้าวันสองวันนี้ไม่ออกผมก็ปรับราคาขึ้นมาที่ 90,000 จบวันนี้คือ 75,000 หลังจากคลิปลงนะครับ ใครได้ก่อนก็โทรมาก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ